Ready Aim Fire สามคำง่ายๆ นี่แหละครับที่เป็นเหมือนสูตรลับสู่ความสำเร็จ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหลักการที่ทรงพลังนี้กันครับ แต่เอ๊ะ เคยสงสัยกันไหมครับว่า ไอ้ความสำเร็จที่เราเห็นคนอื่นเขาทำได้เนี่ย มันมาจากโชคช่วยจริง ๆ หรือเปล่า บางทีมันก็อดคิดไม่ได้เนาะว่าเขาแค่โชคดีหรือเปล่านะ วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ คำตอบสั้นๆ ชัดๆ เลยนะครับ ไม่ใช่เลย ความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่เรื่องของโชค หรือการเสี่ยงดวงอะไรทั้งนั้นแหละครับ จริงๆ แล้วมันมีอะไรที่ลึกซึ้ง แล้วก็เป็นระบบกว่านั้นเยอะเลย แต่มันคือผลลัพธ์ของการทำตามลำดับที่ถูกต้องต่างหากครับ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด มันมีลำดับขั้นตอนของมันอยู่ ซึ่งถ้าเราทำตามเนี่ย มันก็จะพาเราไปสู่เป้าหมายได้จริง และลำดับที่ว่าก็คือ ready aim fire หรือก็คือเตรียมพร้อม เล็งเป้า แล้วก็ยิง หรือลงมือทำนั่นเองครับ เอาล่ะ เรามาเจาะลึกกันทีละสเต็ปเลยดีกว่าว่าแต่ละอันมันคืออะไรกันแน่ โอเค มาเริ่มกันที่สเต็ปแรกเลยครับ get ready หรือการเตรียมตัวให้พร้อม คือหลายคนเลยนะ ชอบมองข้ามสเต็ปนี้ไป อยากจะรีบๆลงมือทำแต่เชื่อเถอะครับว่านี่คือรากฐานที่สำคัญที่สุดเลยจริง ๆ มันเป็นตัวกำหนดเลยว่าที่เหลือจะ work หรือไม่ work แล้วไอ้คำว่าพร้อมเนี่ยมันหมายถึงอะไร มันคือการกลับมาสำรวจตัวเองก่อนเลยครับ ก่อนจะไปไหนต่อ ต้องรู้ก่อนว่า ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนกันแน่ อะไรคือสิ่งที่สำคัญกับเราจริง ๆ และที่สำคัญสุดๆ เลยคือ ใจเราน่ะ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือยัง เพื่อที่จะไปให้ถึงเป้าหมาย พอเราพร้อมแล้วทั้งกายทั้งใจ ก็มาถึงสเต็ปที่ สอง ครับ aim clearly เล็งเป้าให้ชัดเจน หรือก็คือการตั้งเป้าหมายให้มันเป๊ะๆนั่นเองครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าไม่รู้ว่าเป้าอยู่ไหน มันก็เหมือนยิงปืนในที่มืด โอ้โห มันคมมากเลยนะ คือมันเห็นภาพชัดเลยว่า ถ้าไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยทำไปก็เหนื่อยเปล่า เหมือนยิงมั่วๆไปเรื่อยๆ ถูกไหมครับ และเป้าหมายที่ดีมันหน้าตาเป็นยังไงล่ะ อย่างแรกเลยนะ ต้องชัดเจนและเจาะจง ไม่ใช่แค่แบบเอออยากรวย แต่ต้องเป็นอยากมีเงินเก็บให้ได้เท่านั้นเท่านี้บาทภายในสิ้นปีนี้ เห็นไหมครับ มันชัดกว่ากันเยอะ อย่างที่สองมันต้องมีความหมายกับเราจริง ๆ ไม่ใช่เป้าหมายที่คนอื่นยัดเยียดมาให้ และสุดท้ายอันนี้คือ key เลยนะครับ มันต้องตอบคำถามว่าทำไมเราถึงอยากได้สิ่งนี้ ไอ้เจ้าทำไมที่แข็งแกร่งเนี่ยแหละครับ จะเป็นพลังให้เราในวันที่หมดไฟ เออ แต่มีเรื่องหนึ่งที่ต้องจำไว้นะครับ การเล็งเป้าให้ชัดเนี่ยไม่ได้แปลว่าต้องยึดติดกับมันแบบห้ามเปลี่ยนเลยนะ คือเป้าหมายหรือวิธีการเนี่ยเราปรับเปลี่ยนกันได้ตลอดทางครับ ความยืดหยุ่นเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญของความสำเร็จเหมือนกัน เอาละครับ เตรียมตัวแล้ว เล็งเป้าแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆ step ที่ สาม fire immediately หรือก็คือพลังของการลงมือทำ ดูความแตกต่างนี่สิครับ ชัดเจนมาก ฝั่งหนึ่งคือ แค่คิด ผลลัพธ์คือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยค่ะ ศูนย์ แต่อีกฝั่งหนึ่งคือ ลงมือทำ นี่แหละครับ คือจุดที่ความก้าวหน้าและการเรียนรู้มันจะเริ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อเราพร้อมแล้ว เป้าก็ชัดแล้ว จะรออะไรอยู่ล่ะครับ ถึงเวลายิงได้แล้ว ลงมือทำเลย สิ่งสำคัญคือ ทุกก้าวที่เราทำไปเนี่ย มันคือการเรียนรู้ ไม่ว่าจะก้าวเล็กหรือก้าวใหญ่ มันคือความก้าวหน้าทั้งนั้นแหละครับ โอเค ตอนนี้เราเห็นครบทั้ง สาม ส่วนแล้วเนอะ ทีนี้ลองเอามันมาร้อยเรียงเข้าด้วยกันดู ว่าลำดับสู่ความสำเร็จที่ว่าเนี่ย ภาพรวมมันเป็นยังไง มันคือกระบวนการที่ต่อเนื่องกันแบบนี้เลยครับ เริ่มจากเตรียมตัวให้ดี ซึ่งพอเราพร้อม มันก็จะทำให้เราเล็งเป้าได้ชัดเจน และพอเป้าชัด มันก็จะนำไปสู่การลงมือทำจริง ๆ ได้ คือทุกขั้นตอนมันส่งเสริมกันและกันหมดเลย และนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ความสำเร็จมันไม่ใช่เรื่องของโชคช่วยหรือความฟลุกเลยนะครับ แต่มันคือผลลัพธ์ของกระบวนการที่ผ่านการคิด การวางแผนมาอย่างดีต่างหาก หวังว่าหลักการง่ายๆ แต่ทรงพลังนี้จะเป็นประโยชน์นะครับจำไว้เลย เตรียมตัวให้พร้อม เล็งเป้าให้ชัด แล้วลงมือทำด้วยความมั่นใจ ทีนี้คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ก็คือ เป้าหมายแรกที่จะเริ่มยิงเลยตั้งแต่วันนี้คืออะไรครับ